กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมก็ วันนี้ผมไม่ได้มาสอนตัดต่อหรืออย่างใดนะครับ ก็ จะมาบอกว่า map เต้นเนี่ยเป็น map เต้นที่เขาเอาไปลง TikTok กันนะครับ แต่อันนี้คือผมหามาเองนะห้า map นะครับ ซึ่งเซิร์ฟวีฟรีด้วยนะ ก็ถ้าใคร เออเขาเรียกว่าไง รู้แล้วก็ แบบขี้เกียจของเราผมรีวิวก็ เข้าไปในคำอธิบายหรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้นะ โอเค นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็ subscribe นะครับก็ subscribe ก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะ ติดตามผมหรือเปล่านะครับแต่กดให้หน่อยก็ ก็ได้นะ <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยว ไปเริ่มกันเลยครับ intro มา เป็นไงกันบ้างนะครับ ก็ intro ใหม่อะครับ ก็ถ้าอยากทำแบบ intro ใหม่แบบผมนะครับ ก็ ไปหากันได้นะครับใน YouTube นะ เยอะนะครับ โอเค มา map แรกกันเลยครับ ผมจะสอนละเอียดมากครับ แต่ไอ map แรกเนี่ย ผมจะสอนว่าเข้าเซิร์ฟวียังไงนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่นะ แต่เออทางด้าน map อื่นผมไม่สอนแล้วนะ เข้าไปเลยนะครับ โอเค อันนี้ถ้าใครรู้ว่าเซิร์ฟวีเข้ายังไงสร้างยังไงก็ ข้ามไปได้เลยนะครับ skip ไปเลยนะครับ โอเค ซึ่ง ไอ map แรกเนี่ยคือ ที ที ดี สาม ใช่ไหม ที ที ดี ทรี นะครับ ก็ สำหรับคนที่บอกว่า เอ้ย เข้าเซิร์ฟวีไม่เป็นก็เซิร์ฟวีคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคนบอกว่า ไม่รู้นะครับ ก็เซิร์ฟวีก็คือแบบว่าเป็นเซิร์ฟส่วนตัวนะครับ นั่นแหละ อืม แต่ว่าสามารถชวนเพื่อนเล่นได้ครับ ง่ายๆแค่นั้นแหละ โอเค ก็ ไม่ใช่บอกว่าให้เราไปกดปุ่มเขียว ปุ่มเขียวคือจะเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ บอกว่าทั่วไปนะครับ โอเค ถ้าเราเลื่อนปัดลงมาครับ เห็นไหมคำว่า S ตัวใหญ่อะง่ายๆ <laughs> ถ้าจำง่ายๆก็คือ S ตัวใหญ่ครับ เซิร์ฟเวอร์นะตรงนี้ ที่มันบอกอยู่ด้านล่างของ B bracket bracket อะ bracket มา ก็กดไปครับ โอเคครับ ก็วิธีการสร้าง map เนี่ย ก็ ให้เรากดมาที่เคลียร์อะไรเนี่ย เคเด็ด รีวิวเอ่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตรงนี้เห็นไหมที่มันอยู่ใกล้ๆกับ refresh นะครับ refresh นะฮะ ตรงนี้นะครับ โอเค ซูมให้ดูก็ประมาณนั้นแหละครับ โอเค ก็ถ้าเรากดมาแล้วอ่ะ ถ้ากดไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็เนี่ยมันก็จะบอกว่า ให้กด ให้เข้าตามแต่เพื่อนนะครับ บอกว่าให้เพื่อนเข้ามาได้นะครับ ถ้าปิดไปปุ๊บ มันก็จะเป็นสาธารณะเนาะ เออ มันไม่รู้อ่ะ เอ้า ไม่รู้อ่ะ กูเดามั่ว กูผิด <laughs> นะ ก็ ให้ add People อะไรเนี่ยก็ สามารถเพิ่มชื่อเพื่อนได้ครับว่าเอ้ยใครบุคคลไหนเนี่ยสามารถเข้ามาในเซิร์ฟได้นะครับ ก็แค่นี้แหละ นะสำหรับด้านล่างก็กด นี่ Gmail อะไรเนี่ยอ่าเห็นไหมผมซูมให้ประมาณนี้ครับ ก็กดไปปุ๊บมันก็จะมีลิงก์แล้วก็ส่งให้เพื่อนได้นะครับ โอเค กดขีดสามขีดกลับมาครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปใน map กันนะครับ ก็ วิธีการเข้า map ก็คือกดจอยตรงนี้นะมันก็จะเป็นเซิร์ฟ V นะครับ แค่นี้ไปแล้ว เข้าเซิร์ฟ V กันเลย โอเคครับก็เมื่อเราเข้าตัวเกมมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็โอเคแล้วเรามาสอนทางด้านการ กดเต้นกันหน่อยครับเห็นไหมข้างๆไหมอ่ามันจะกดเต้นได้นะครับก็เลื่อนๆเอาเองนะ ก็ประมาณนั้นก็สามารถปิดเปิดทางด้านอะไรก็ได้นะครับ เดินอะไรเนี่ยเดวิสอันเนี้ยทีมนะเออทีมก็สามารถบอกว่าปรับสีทีมได้นะครับอืม นะครับกดอีกทีก็เป็น emote นะสำหรับว่าไอ้ตรง speed หนึ่งจุดศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยก็คือเป็น speed การเต้นนะอ่ะถ้าเราปรับปุ๊บศูนย์มันก็ slow นะครับ ถ้าเราปรับประมาณ ศูนย์จุดสอง อ่ะ ศูนย์จุด สองจุดศูนย์ เออนะครับก็จะประมาณนี้ครับมันจะเร็วขึ้นนะ โอเค กดปิดท่าเต้นก็กดท่าเต้นอันเดิมซ้ำๆอีกทีหนึ่งครับ โอเคเราไปต่อไปกันดีกว่าครับ ก็ไอ้ setting มันรู้เรื่องของ setting กันหน่อยครับ ก็ setting ก็จะมี ดูบนเอ่อมุม อะไรวะ <laughs> มุมขวา มุมบนขวานะครับมึนๆอยู่นะ โอเคเพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จนะครับ ก็ เห็นไหมครับมันก็จะมี emote อันแรกเลยกัน emote effect ก็คือบอกว่าเป็น เอฟเฟกของ emote นะครับอันต่อไปก็คือบรรยากาศโหมดครับ นี่ กดปุ๊บมันก็เป็นแบบนี้ครับ โอเคเป็นหมอกเห็นเป็นหมอกขาว เฮ้ใช่ละ โอเคครับอันที่สามก็คือ day night นะครับก็คือโหมดกลางวันกลางคืนนะนี่ถ้าเราเปิดคือโหมดกลางกลางคืนเออกลางวันนั่นก็แล้วนะครับ ก็เห็นไหมครับ กลางคืนนะ โอเคกดอีกทีก็เป็นโหมดกลางวันนะครับ อีกอันอันต่อไปก็คือเออ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคครับอันต่อไปก็คือมันมันเป็น แท็กลงหัวนะว่าเอ้ย เอ เอฟ เค อะไรก็ไม่รู้นะครับเออช่างแม่ง โอเคข้ามมาเลยครับก็คือ Hide Player Tag ครับถ้ากดไปปุ๊บเห็นไหมชื่อบนหัวเราจะหายนะครับ โอเคกดอีกทีดีกว่า นะครับต่อไปคือเอ่อ อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้อะ เปิดไว้ดีกว่า โอเคครับต่อไปก็คือ Hide or G U I นะครับคือเราสามารถบอกว่า ซ่อนได้นะครับอืมแบบซ่อนอะไร แบบไม่อยากให้เปิดเห็นอะมันรกอะเออ แล้วก็ปิดได้นะครับ ต่อไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็โอเคอย่างต่อไปผมก็ไม่รู้แล้วนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับก็ สำหรับอันนี้ก็มีอะไรก็เข้ามาดูเองครับ นะ โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรีวิวแมปว่ามีมีอะไรบ้างก็ ผมจะเปิดให้ดูนะสำหรับบอกว่าคนที่มีคอมแรงๆนะครับ นี่ปรับสุดเลยนะ นี่ครับ ก็คือมันจะบอกว่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เออแต่เครื่องผมก็รับได้นะลื่นดี นะครับ แต่ขอแป๊บหนึ่งนะ อ่า เอาแบบลื่นๆดีกว่านะครับลื่นๆพอนะครับโอเคพอเราเข้ามาใน map เนี่ยเอาเออเมื่อกี้แหละพอเข้ามาใน map เนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางนะครับเป็นแบบว่าสาธารณะอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคได้ข้างๆอยู่ข้างๆก็จะเป็นทางด้านทะเลทรายคาวบอยครับเป็นโซนคาวบอยเนาะตรงนู้นนะ ทะเลทรายเนี่ยเออ อีกตรงนึงก็เป็นทางด้านโซนเอ่อหิมะนะครับ ฤดูหนาวนะครับผม แล้วก็อีกที่หนึ่งก็เป็นโพนภูเขาไฟนะตรงนี้โอเค แค่นี้นะก็เข้ามาดู map กันได้นะครับ ในใต้คำอธิบายหรือว่าใต้คอมเมนต์นะโอเคตรงนี้ก็จะมีทางด้านขับนะครับ เป็นขับโอเคเข้าไปก่อนนะ พอเข้ามาก็จะเจอวัตถุอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันโอเคพอเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ครับว่าเป็นขับเลยนะ แล้วก็จะมีทางตรงนี้ครับ อ๋อมาเต้นได้ตรงนี้ เป็นที่ยอดฮิตเลยนะ <laughs> ตรงนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ เป็นการรีวิวที่เร็วมาก <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูแมปต่อไปกันเลยครับ เอ้า มาแล้วเหรอไม่ไม่ไม่ <laughs> โอเคครับก็แมปต่อมาก็คือ Emote Legacy นะครับถ้ากูอ่านผิดก็ขอโทษด้วย นะครับผมก็แมปนี้ก็จะเป็นแบบว่าเกิดมาที่ป่าช้าไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวเราจะมาสอนการกด emote ก่อนดีกว่านะครับเริ่มแรกก็คือกดตรงอ่ะขอบขอบเห็นไหมขอบขอบด้านล่างไหมแบบว่าเป็น บอกว่าเป็นขอบ iPhone อ่ะเออ เมื่อเรากดไปปุ๊บเห็นไหมมันก็จะได้ครับถ้าเรากดโทรศัพท์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งมันก็กลับไปนะครับโอเค นะครับ ก็มาดู emote กันนะครับก็กดตรง emote แล้วก็เต้นได้แล้วแต่เลย กดหนึ่งครั้งพอนะ อันนี้ไม่มีการบอกว่าเพิ่มความเร็วนะครับ นี่เต้นเออเออไม่ใช่ละเฮ้ยระบำท่าเต้นระบำอีกแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดู setting กันหน่อยครับ ก็ setting ก็จะมีทางด้านปิดทางด้านชื่อด้านบนนะครับแล้วอันต่อไปก็คือไม่รู้นะครับ เฮ้ยเมื่อกี้ ก็น่าจะเป็นเงานะเมื่อกี้ผมเห็นบอกว่าเงาแบบ เออนั่นแหละ มันเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับโอเคอันต่อไปก็คือ ทางด้านโหมดกลางวันกลางคืนนะครับ แค่เนี้ย โอเคพอ โอเคครับมาดูส่วนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนึง เฮ้ยเดี๋ยวเรามา เปิดให้คนดูคนเอ่อแบบสเปคเครื่องแรงๆแล้วกันนะครับสำหรับคนคอมแรงๆอ่ะก็ปรับให้ดูสุดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ โทรศัพท์กูจะไปโทรศัพท์กูจะแบบระเบิดแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ชมบรรยากาศไปนะครับ โอเค กูกระตุกเลย เครื่องกูร้อนเลย <laughs> นะครับ นึกว่าเกม Genshin Impact นะครับ ถ้า Genshin Impact นี่ก็ อืม อืม ถ้า Genshin Impact นี่ก็ เออ โทรศัพท์พังแล้วมั้งนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม ก็พอมาก็จะเป็นป่าช้านะครับ ป่าช้า เออ ด้านหลังที่ เออ ด้านหลังจุดเกิดของเราเนี่ย ก็จะมีทางด้าน เออ เป็นโซนซากุระนะครับ เห็นไหม โซนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นอ่ะ อ่า ไม่รู้ว่า Japan in Japan <laughs> นะครับ ก็โซนต่อมาคือโซนทางด้านอินเดียครับ อินเดีย ไม่ใช่ละ <laughs> นะ เป็นโซน อุ้ย นี่ครับ อุ้ย ผม ผมไม่เคยแบบเดินมาทางนี้เลยนะ นี่พอเราเดินมาปุ๊บ เห็นไหม อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว ดู ดู ดูฟ้าไหมครับ ดูท้องฟ้า เห็นไหมไหม โอ้ยเย็ดเค แบบนี้ดีครับ เอาไว้เต้นได้เห็นไหม แล้วก็จะมีฝุ่นแบบว่าเหมือนทะเลทรายอ่ะ เข้าใจปะ เออ นะครับ ก็ตรงนี้โซนทะเลทรายนะครับผม พอเข้ามาก็บอกว่า อื้อหือ เปลี่ยนธีมทันทีนะครับ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปทางนี้ ทางนี้คือแบบดีนะ ดีอยู่ โอเคครับ ก็ไอตรงนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ Right in อะไรเนี่ย มีตู้คอนเทนเนอร์ด้วยแถวๆนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็นอีเวนต์อะไรไม่รู้นะครับ โอเค เมื่อเราเดินผ่านมาครับ ก็จะมีทางด้านโซนแห้งแล้งนะครับ เป็นโซนแบบว่า โซนลาวา <laughs> มันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะ นะ ไอ ที ที ดี ทรี มันก็มีแล้วนะครับ แบบเมื่อกี้เนี่ย เออ มันก็มีเหมือนกันนะครับ เออ ไม่มีไม่ได้นะครับ โอเค มันดูโซนที่ผมบอกว่า เอ้ย ค่อยท้ายๆดีกว่านะครับ ก็ตัวนี้สวยนะนี่เห็นไหม อ่า เดี๋ยวขอปรับความเป็น เออ เป็นมืดนะครับ เห็นไหม คือแสงไอ้ที่คุณ คุณนึกบอกว่ามันสวยมากอ่ะ ดูดิครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าตกไปก็ไปเกิดตรงที่เดิมอ่ะ นี่เห็นไหม โอ้ย มองไม่เห็นเลยเว้ย อ่า ก็เห็นไหมครับ โอ้ สวยขนาดไหน แล้วก็เป็นโซนแบบว่าลาวานะครับ บอกว่าเป็นเหมืองแร่นะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูด้านบนด้วย นะ เฮ้ยเฮ้ย กลัวตก กลัวตก <laughs> โอเค มันดูโซนด้านบนกันหน่อยครับ เพราะตัวด้านบนก็จะเป็นแบบว่าป่าไม้แบบว่า โอ้โห ธรรมชาติ ดูดิ หู พอคุณเข้ามาปุ๊บ ธรรมชาติใหม่เลยอ่ะ ทำไมเหมือนบ้านร้างวะ อือหือ ก็สวยนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าไปปรับทางด้าน เออ เรื่องของ Reshade หรือว่า อาร์ ที เอ็กซ์ On เนี่ย แบบว่าให้พื้นแบบกระจกเป็นแบบเงาๆเนี่ย โคตรสวยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปแมปต่อไปกันเลยนะครับ ไปอย่างไวนะครับ
One hour later.
โอเคครับ มาแล้วครับ แมปที่สามนะครับผม โอ้โห เร็วชิบหายเลยครับ ก็ถ้าใคร ไม่ทันก็ เอ่อ คอมเมนต์มาได้ว่า เฮ้ย อันนี้เป็นยังไงครับพี่ก็ หรือว่า เออ แมปนี้เต็มเท่าไหร่ก็ถามมาได้นะครับ ก็ผมไม่ได้ลงละเอียดไปนั้นเนาะ โอเค ก็แมปต่อมาคือ ที ที ดี ไนน์ ครับ ก็ ที ที ดี เก้า นะครับ ก็พอเข้ามาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็โอเค มาดูกันท่าเต้นนะครับ ท่าเต้นก็ แค่กดไป แค่กด อ่ะ แล้วก็กดเลื่อนเลื่อนเลื่อน แล้วก็กดเหมือนเดิมนะครับ โอเค ท่าเต้นออกไปเลย โอเค ต่อไปท่าโพสนะครับ เห็นไหม ไว้ถ่ายรูปนะครับ <laughs> อะไรเนี่ย ท่าเดิน ธรรมดาที่ไหนอะ ท่าเดินแบบว่าราชินี <laughs> ไม่ใช่แหละ นะครับ ถือว่า เออ ท่าเยอะนะ ท่าเต้นเยอะอยู่นะครับ โอเค ท่าโพสออกไปเลยนะครับ มาดูทางด้านของ เออ ของที่มันให้มาก็คือ glow stick นะ ก็คือบอกว่า เป็นแท่งเรืองแสงนะ บอกว่า ยังไง แบบเวทีอ่ะ <laughs> ที่มันโบกนะนั่นแหละประมาณนี้นะครับ ก็อันที่สองคืออะไรก็ไม่รู้ อันต่อไปก็คือ เออ ฮะ ชื่ออะไรอ๋อ เป็นธงนะ ซึ่งธงนี้ผมไม่รู้นะ ว่าเป็นธงอะไร นะครับผม โอเค เรามาดูส่วนทางด้าน setting กันหน่อยครับ ทางด้าน setting ก็ มีครับ ก็คือการทางด้านปิดเปิดทางด้านของ จี ยู ไอ เนี่ยครับผม โอเค ก็เอาไว้แบบ แบบไม่ให้รกอ่ะ อันที่สองก็คือ โหมดกลางวันกลางคืนนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้กลางวันหรือกลางคืนวะเนี่ย กลางวันนะ โอเค กดอีกทีก็เป็นกลางคืนนะครับ โอ้โห ถือว่าสวยนะแบบนี้ โอเค ต่อไปครับคือบรรยากาศ โหมดบรรยากาศนะครับ ก็กดตรง on นี่ เฮ้ย แบบนี้ไม่ธรรมดาเว้ย ดีเหมือนกันนะครับ ก็ปรับ ถ้าอยากแบบปิดก็ off นะครับ นี่ โอเค เลื่อนมาครับ ก็คือถ้าบอกว่า ปิดผู้เล่นได้ครับ ผู้เล่นในเซิร์ฟได้นะ บอกว่าเพื่อนเพื่อนเราเข้ามาในเซิร์ฟวีของเราอ่ะ ไม่มากวนตีนนะครับ ก็สามารถปิดได้นะครับ โอเค ต่อไปครับก็คือ Hide Tag ครับ ก็คือปิดทางด้านแท็กบนหัวได้นะนี่ คือมันจะแบบไม่มีการบอกว่า เฮ้ย โชว์แท็ก Hide Tag ไม่มีนะ เพราะว่าเราต้องกดปุ๊บ แล้วก็มาดูเองว่า เฮ้ย ปิดยังวะ อ่า ปิดแล้ว เปิดแล้ว โอเค นะครับ มาดูอันท้ายกันก็คือบอกว่าปิดเสียงเพลงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา มาดูทางด้านเอ่อ setting กันหน่อยครับ ก็ setting ก็ ปรับสุดนี่ ปรับสุดก็จะประมาณนี้ครับนะ เครื่องกูจะพังเลยแหละ ดูดิ ดูว่าแมปนี้สวยนะครับ ถ้าบวกกับ ReShade ที่ผมบอกไปนะครับ โอเค ขอปิดก่อนนะครับ เครื่องกูจะพังนะ โอเค ในรูปบวกนี่คืออะไร อ๋อ ชิบหายนี่ โอ้โหยัดเข้ Enter song ไอ ดี เฮียสามารถเอา ไอ ดี แบบเพลงมาใส่ได้นะครับ ก็จะมี ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นว่าคำเตือนปะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็มาอ่านกันได้นะ โอเค โอเคครับ มาดูทางด้าน map กันบ้างครับ map ก็จะมีโซนเหมือนเดิมนะ โซนชาเขียวนะ ก็เป็นพีพิซร้านพิซซ่านะครับ เออเปิดยังครับ ร้านคงยังไม่เปิดนะ โอเค ข้างๆก็จะเป็นแบบทะเลทรายแบบว่าชายหาดอะเออ ทะเลทรายก็ไปละชายหาดนะครับ ก็มีโซนขนมหวาน แล้วก็ทางด้านไหนอะ ocean นะ แล้วก็ วี ไอ พี ตรงนี้ตึก วี ไอ พี นะครับ แล้วก็ shop แล้วก็มีโซนเสื้อด้วยนะตรงนี้ เนี่ย ที ที ดี ที ที ดี ไนน์ นะครับ ที ที ดี ไนน์ Shop นะครับ โอเค ตรงนี้คืออะไร เออ เป็นร้าน ร้านอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถมาเปลี่ยนเสื้อนะครับ ก็มี ไอ ดี เสื้อมาใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่นะ โอเค แล้วก็ไปโซนภูเขาไฟ แล้วก็โซนประเทศอะไรไม่รู้นะครับ ก็ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์นะ โอเค ต่อไปโซนคลับกันเลยดีกว่า โซนคลับนะครับ อ๋ออ๋อมึงจะเข้าก่อนมาทำไมเนี่ย มึงจะออกมาทำไมเนี่ย โอเค ก็ เออ หรือว่าสวยนะนี่ ดูดูอ่ะ เดี๋ยวให้ดูโดยรอบนะครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันเร็วเกินไปอ่ะ อ่า ประมาณนี้ ด้านบน ก็ด้านล่างตรงนี้ก็ อ่ะ เดี๋ยวขอซูมไปดีกว่า พี่เกียจเดินไปแค่นั้นแหละ พอเดินเดินไปก็ได้ เดินไปก็ได้ คนดูแบบว่า พิจารณา อ่ะ ประมาณนี้ครับ เนี่ย ก็มีแค่นี้แหละ <laughs> นะ โอเค เดี๋ยวขอกลับไปก่อนนะครับ เดินกลับไป คุยกันไปด้วยนะครับผม ก็ผมไม่รู้ว่าผมเอ่อรีวิวละเอียดหรือเปล่านะครับ แต่ผมสอน <laughs> ไม่ไม่ แต่ผมรีวิวเร็วมากนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ coming coming soon นะ คือโปรดรอกันหน่อยเร็วๆนี้แหละ อืม โอเคสำหรับคนที่บอกอุ้ยขี้เกียจเดินไปนะครับโอเคออกมาอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน teleport นะ เรื่องของ teleport เนี่ยก็จะมีทางด้าน skin skin land นะก็กดไปปุ๊บ นี่ ก็จะมี skin ทางด้านสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ skin แบบว่าเป็นเปิดรายการอะ <laughs> เข้าใจปะโอ้วันนี้ผมได้มาเขามันไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคก็ตรงนี้ก็คือแบบว่าเป็น green screen สีเขียวเลยนะครับเอ้ยตรงนี้คืออะไรอะ มันคืออะไร ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เป็นว่าโซนแบบว่าเทคโนโลยีอ่ะมันแบบ เท่อะใช่ไหมหล่อเท่มากครับส่วนกลับก็กดตรงนี้ โอเค นะครับมาดูอีกไปดูอีกที่หนึ่งดีกว่าไป นี่โซนทะเลทรายชายหาดนะครับผมก็ประมาณนี้ โอเคครับ กลับให้ไวกลับให้ไว เฮ้ยเป็นไรวะอ๋อ โอ้ค้าง ค้างอีกเลยโอเคไปดูโซนขนมหวานกันหน่อย ไม่ใช่โซนขนมหวานนี่ <laughs> มันเป็นโซน ocean นะครับเป็นโซนบอกว่า อะไรวะ มาสมุทรอ่ะ อ่ะทำไมผมเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง อ๋อให้เราอ่านด้วยนะ teleport to ocean นะครับนั่นนี่คือ candy นะครับ คือเมื่อกี้ผมกดอ่า กด ocean ไปนะครับนี่ candy ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ocean ผมกดไปแล้วเนาะ โอเคคือค้างอีกแล้วนะครับ ค้างที่เดิมอีกแล้วก็โซนตรงนู้นก็ประมาณนี้เห็นไหมมีผีเสื้อไฟ อาร์ จี บี ด้วยฮะ แล้วก็ภูเขาไฟนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแบบนี้ คือ ค้างเนี่ยเออ เอ้ยไม่ อืม แบบอย่าพูดคำหยาบนะครับขี้เกียจเซนเซอร์โอเค ป่ะเดี๋ยวไปดูอีกแบบกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับก็มาถึงแบบรองสุดท้ายกันแล้วนะครับผมก็ใกล้จะหมดแล้วอืม ก็แมปนี้ก็คือชื่อจะมีชื่อว่า Truth or Dare นะครับก็ ความอะไรความอะไรไม่รู้จะไม่ได้แปลไทย <laughs> นะครับ ก็มีชิปล็อกด้วยไอ้แม่ข้างๆเห็นไหมใกล้ๆเหรียญอ่ะเออโอเคครับมาดูท่าเต้นกันหน่อย ก็ข้างๆนี่แหละแอนิเมชัน ถ้าอยากอยากโดนช้อนแกง <laughs> นะครับก็ปรับได้ครับถึงคูณเก้าเลยนะดูดิโอ้ท่าเต้นอะไรวะเนี่ยเร็วชิบหาย นี่ท่าเต้น ยากจะโดนยากโดนช้อนแกงไม่ใช่แล้ว นะครับ โอ้ยท่าใช่เลยเมื่อกี้เนี่ยเออนะครับก็มี emote ปรับ emote กด emote หนึ่งที่ dance ก็ได้ครับก็ประมาณนี้หมวดหมู่เรียกหมวดหมู่เองก็ได้นะครับผม นะครับก็มีการปิด off on อะไรนั้นเสียงนะครับ ก็แค่นี้นะครับก็ไปหาก็ไปหาท่าเต้นกันเอาเองนะครับว่าจะเต้นยังไง โอเคเรามาดูเต้น พูดจนลิ้นพันแล้วเนี่ย โอเคเรามาดูทางด้าน setting กันหน่อยครับก็โอเค setting ก็จะมีทางด้าน ไว้โหมดนะครับก็เป็นทางด้านโหมดบรรยากาศนะ นี่ แบบบรรยากาศเหมือนขับอ่ะเข้าใจไหมเหมือนผับอ่ะ <laughs> นะครับ ก็โอเคแค่นี้แหละ แล้วก็มี day night mode นะครับก็เป็นว่าเช้ากับกลางคืนนะครับ นี่ก็ประมาณนี้อ่ะ กลางคืนก็ประมาณนี้นะครับ โอเคก็เป็นอันต่อไปก็คือ High จี พี ยู นะครับ จี ยู ไอ เดี๋ยวเดี๋ยว จี พี ยู อะไรครับ โอเค นะครับเป็นการซ่อนนะครับ อันต่อไปก็คือการปิดเสียงเพลง ก็เปิด เอ่อ ปิดโหมด Shadow นะฮะอ่าเช่น อ่ะ ปิดเงาอ่ะ อ่ะ เห็น เห็นตรง อ่ะ เห็นตรงเนี้ย อ่า นี่ที่ผมยืนอยู่นะ ดูตรงพื้นไว้นะครับ พอเรากดปุ๊บ อ่ะไปหนึ่ง เห็นไหมมันก็จะมีเงานะครับแบบว่ามันดูแบบ เนี่ย ให้แบบมีความ เอ่อ เงานั่นแหละ <laughs> นะครับ Overhead จี ยู ไอ ก็ไม่รู้นะครับ โอเค ก็ผมขอรีบหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือ อย่างต่อไปละ คือ setting ปรับสุดเลยกัน นี่ครับ อ่ะ ให้คนดูเอาเองแล้วนะว่าภาพมันสวยขนาดไหนนะครับ ก็ถ้าบวกกับ ReShade ก็สวยทุก map ครับที่ผมบอก นะครับ ก็อันนี้คือเมืองก็ไปหาเองก็ได้ครับ มีน้ำตกมีอะไรก็โอเค เดี๋ยวไป map ต่อไปกันเลยครับ คือผมรีบ นะครับ โอเค โอเคครับ ก็มาถึง map อันสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ ก็คือ map ที่มีชื่อว่า ที ที ดี Island นะครับ ก็ map นี้เอ้ย ผมเพิ่งเห็นนะ คือ map นี้มันเปลี่ยนนะครับ คือตอนที่ผมไม่ได้อ่านเนี่ย คือผมเข้ามาลองดูหน่อย ก็คือบอกว่า map เนี้ยมันไม่ใช่แบบนี้เลยครับ ก็ เออ ไม่ต้อง ไม่เป็นไร เขาอัปเดตนะครับ ก็ เอามุมซ้ายบนก่อนนะครับ ก็คือมี High จี พี ยู ก็ ปิดได้นะครับ เห็นไหมด้านบน อ่ะ โอเคครับ ก็ถ้าเต้นก็กดอย่างนี้ แล้วก็ กดเต้น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเต้นแม่งโคตรเกิน โอเคครับ ก็ กดคูณหนึ่งคูณสอง ศูนย์จุดห้าคูณก็ได้นะครับ กดอีกทีหนึ่งก็ หยุดเต้น อืม โอเคนะ ก็กด ก็กด เออเขาเรียกว่ากดซ้ำๆนะ มันก็จะปรับกลับไปเองนะครับ โอเค มาดูท้าย setting กันหน่อยดีกว่า นะครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว setting ก่อน <laughs> รีบไปแล้วเลย โอเค ก็หน้า setting นะครับ ก็ มีทางด้าน night mode ครับ อ่า night เห็นไหมโคตรสวยอ่ะ อันนี้ผมยังไม่ปรับสุดเลยนะ มี night กับ day mode ครับ โอ้โห สวยจริง แบบนี้ผม ให้อันท้ายแต่สวยจริงครับ ก็จะมี low ประสิทธิภาพแบบต่ำนะครับ ก็ low performance นะฮะ เป็นโหมด ครับ เฮ้ย ขนาดบอกว่าปรับ low นะเนี่ย โคตรสวยเลย โอ้ แบบนี้โคตรสวยจริงครับ แล้วก็สามารถปิดผู้เล่นได้ครับ อ่า แล้วก็ อะไรอะ hide bubble เอ่อ bubble chat chat นะครับ อืม ก็ไม่รู้ว่าเป็นแชทอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็มีฝนด้วยนะ เนี่ย หึ กูเปิดยังวะเนี่ย เออเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอยู่เห็นอยู่ คือไอ้แมปเนี่ย คือฝนนะเรื่องของฝนน่ะ คือ มันควรแก้นะ ผมเห็นบ้างนะครับ คือทางด้านฝนน่ะ What the fuck มึงเปิดจริงปะเนี่ย เริ่มล่นละไม่ใช่ละ นะครับแต่ผมเห็นปล่อยๆนะเป็นฝนปล่อยๆนะครับ โอเคก็ลูกตานี่ก็คือปิดชื่อนะครับนี่ โอเคก็อย่างอื่นก็เป็น C หรือว่าเป็น game pass แล้วก็เออ ไอ ดี นะครับเป็น ไอ ดี เพลงก็มาใส่ได้นะครับผม ก็อย่างอื่นก็แค่นี้แหละอืมแล้วก็เป็น game pass หมดเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในช่วงการปรับสูตรกันหน่อยครับ <laughs> เครื่องกูจะพังไหมเนี่ย โอเคครับปรับสูตรก็ประมาณนี้ครับอื้อหือ เครื่องกูจะพังไหมเนี่ยก็ประมาณนี้ครับก็ผมให้ดูประมาณนี้นั่น อ่ะ เครื่องอะไรขอโทษนะครับเพราะว่าเครื่องกูกากแล้วนะใช้มาหนึ่งปีแล้ว <laughs> นะครับก็ ผมว่าแบบนี้สวยนะครับถือว่าเครื่องกูยังรับได้อยู่นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาพาทัวร์แมปกันหน่อยครับขอปิดทุกอย่างโอเคครับ ก็อย่างแรกก็มีบอลลูนนะอันนี้ผมเพิ่งเข้ามานะครับมันอัปเดตหมดเลยนะครับ ก็เป็นป่านะพอเราเกิดมาก็เป็นป่าแล้วก็มีบอลลูนบอลลูนทำอะไรได้อ๋อมันสามารถย้ายไปอีกเกาะหนึ่งได้ครับ ไปย้ายไปอีกเกาะหนึ่งดีกว่า อ่ะ อันนี้นะเขาน่าจะเพิ่งสร้างมั้งผมไม่รู้อ่ะ นะ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> นะครับ ก็ โอเคตรงนี้ก็ผ่านนะครับก็จะมีโต๊ะเก้าอี้เป็นสาธารณะแล้วก็ช็อปตรงนี้นะ แล้วก็เอ้ยอะไร วี ไอ พี โซน วี ไอ พี แล้วมีทั้งแคมป์อะไรตรงนี้ มีอะไรไหม ก็ไม่มีแล้วนะ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกตรงนู้น ตรงนู้นเพราะเนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกตรงหนึ่งกันหน่อยฮะตรงอีกตรงนึงอ่ะอีกเออนั่นแหละ อะไรแปลกไปเลยเนี่ยฮะ พูดผิดผิดแต่ขัดเนี่ยนะ เนี่ยติดติดขัดขัดกูยังพูดผิดเลย <laughs> เบลอละนะครับก็จะมีทั้งฉากเขียวด้วยนะตรงนี้ อ่าแล้วก็มีเกาะนะไหม ถ้าสังเกตดูดีๆก็ตรงนั้นก็จะมีเกาะ แล้วบันไดนี่คืออะไร ขึ้นไปดีกว่า โอ้ยโอ้ยปีนปีนยากเนาะ โอเคฮะก็ก็ไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวขอดูก่อนละกัน ก็มีเกาะด้วยครับเป็นเกาะลาวาซึ่งแบบนี้ ผมให้อันท้ายแล้วก็เป็นแบบที่สวยที่ผม ที่ผมแบบว่าเออแบบให้ไลค์แบบ อยาก ยังไงอะ ยังไงเขาเรียกว่าอยากช่วยเออเป็นกำลังใจให้เขานะครับเพราะว่า เออกูพูดเลยนะนะครับก็คือแมปนี้คือแมปดีอะดีนะครับ ถามว่าไปแมปถามว่ากูจะไปตรงนู้นยังไง ไม่รู้นะครับก็ไปไม่รู้ไปยังไงนะครับ โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะทำอะไรก็ ฝากกด เอ่อไลค์แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วกด sub ด้วยกด sub ก่อนค่อยกดกระดิ่งนะครับก็ ผมมาก็ได้แจ้งเตือนมาเลยนะครับผมก็เข้ามาดูกันได้นะครับโอเค ก็ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้านะครับเอ้ยเดี๋ยวไปหนึ่ง อันนี้ถ้าใครมาฟังถึงอันสุดท้าย ท้ายคลิปเนี่ย ก็ เอาเป็นนี้ไหม เดี๋ยวผมจะ เขาเรียกว่า รีวิว map ผีให้ นะครับเป็นแบบว่า map ผีแบบน่ากลัวเลยนะครับห้า map เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ อ่าขอสักประมาณ เอ่อคนละไลค์แลนถึงห้าไลค์พอนะครับ โอเคหรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะครับ คอมเมนต์ว่าเฮ้ยพี่ครับผมอยากเอ่อให้พี่เล่นเอ่อรีวิว map ผีก็ พิมพ์มานะครับ แล้วก็ ดันก็ได้แค่นั้นนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย See you again.